ท่านสาธุชนมุทบริษัททั้งหลายในลูกหลานที่รักวันนี้มาพบกันเรื่องมโหสถเมื่อวันก่อนมาค้างต่อปัญหาที่พระเจ้าวิเทหราชทดลองใจมโหสถถ้าอย่าทิ้งตอนนี้เลยไปซะก่อนก็เครงไปว่าลูกหลานจะเสียประโยชน์ในการสดับ เดี๋ยวโผล่โผลข้ามาก็มโหสถแก้ปัญหามันก็ไม่ถูกใหมกันขอย้อนต้นสันิดหนึ่ง่ามเมื่อว่าเจ้าวิทยาราชทรงตรัสถามไปสันถางกับมโหสถบัณฑิตพอสมควรแล้วเจียงตรัสเพื่อจะทดลองใจมโหสถที่นี้ถามว่าคนบางพวกไม่ทำความชั่ว ก็เห็นว่าตนสมบูรณ์เป็นอิสริยยศคือมียศใหญ่นะอย่างเป็นรัฐมนตรีเป็นชั้นตรีเป็นยันโทเป็นยันเอกเป็นชั้นพิเศษอะไรพวกนี้บางพวกไม่ทําความชั่วเพราะเกรงว่าตนเองจะติดน่นจะถูกตีเตียนแล้วว่าเกรงว่าคนที่ให้ยศถามรรดาศักดิ์คือเจ้านายที่ให้ยศจะถูกตีเตียนไปด้วย แต่ว่าเจ้าเป็นผู้มีความสามารถมีความคิดโปร,โปรง่งถ้าเจ้าหวังจะครองราชสมบัติก็สามารถทำได้เหตุใดจึงไม่ชิ้งราชสมบัติจากเราและก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่เราโอโหสดได้สนับพระราชดำรัสของพระราชาแล้ว ได้กราบทูลว่าขอเดชะบัณฑิตทั้งหมดย่อมไม่ทําความชั่วคําว่าบัณฑิตนี่เป็นคนรู้ให้ควํวมารู้นี่ไม่ใช่รู้หนังสือนะอย่างบัณฑิตต่างๆที่เย่อเย่ยยยอๆย่านน,นเขาไม่ได้บรรดิตหรอกเขาเรียกอันพานอันพาน เขโง่โดยกราบอดด้วยคําว่าบัณฑิตจร,จริงๆเนี่ยเขาเป็นคนดีอย่าลืมนะจ๊ะบัณฑิตหนึ่งจลเป็นคนฉลาดด้วยและก็เป็นคนดีด้วยไม่ทําลายเศรษฐกิจของประเทศชาติไม่ทําลายความสามารถีของคนในชาติและก็ไม่หวังทําลายชาติไม่ทําลายวงตระกูล ไม่ทำลายระบบประเพณีแต่บางทีลูกหลานที่รักจะฟังข่าวว่าบัณฑิตอย่างนี้ก็าฟรีทุกอย่างอะไรอะไรก็ได้อย่างที่ชาไม่เขาไม่ทำกันทําได้เหมือนกับสัตว์ในฉันที่เขาทำหมายความว่าไอา้ความอะไรเนาะสิ่งที่เขาไม่ทํากันเนี่ยยังก็ไป ร่วมรักกันที่ไหนคนใดเครื่อที่อะไรนางเสือเพียงเพื่อฟรีเซ็กเวลานี้มีอยู่เยอะแต่เขาเรียกคนประเภทนั้นว่าบัณฑิตแต่ทีเตต่เป็นบัณฑิตจะเป็นบัณฑิตแม่และก็ช่างเลยมันไม่ใช่แต่คําว่าบัณฑิตในที่นี้หมายถึงเป็นคนฉลาดมีปัญญาแล้วก็มีความประพฤติด,ดีทุกอย่างขึ้นชื่อว่าความชั่วนด่แต่งเนี่ยเขาไม่มีบัณฑิตนี่นะ เป็นคนรู้เป็นคนเรียบร้อยเป็นคุณมีจจิยามีศีลธรรมมีมันญาตดีฟังคำกราบทูลของมโหสถต่อไปท่านตอบว่าบัณฑิตย่อมไม่ทําความชั่วเพราะเหตุแห่งความสุขของตนถึงแม้ว่าจะเคยรุ่งเรืองด้วยสมบัติมาก่อนแต่มาถึงคราววิบัติในภายหลังไม่จะถูกทุก มันหมายความว่าแม้จะถูกทุกทับถมก็ไม่สลับธรรมะพวกความรักหรือความชังฟังให้ดีนะท่านบอกว่าขึ้นชื่อว่าคนดีมันดีิตเก็คือคนดีเขาไม่ทําความชั่วกันเพราะว่าไอ้ความชั่วที่มันจะเกิดขึ้นนั้นจะสายวราเหตุที่ตนเคยรับความสุขมาก่อน หรือแม้ว่าจะมีความรุ่งเรืองได้ทรัพย์สมบัติมากมายก็ตามทีแต่แต่ั้งว่าได้ถึงความวิบัตรถดอับโชคอย่างกรการรับตำแหน่งหน้าที่ต้องสูงก็ต้องพ้นตำแหน่งไปเป็นต้นภายหลังเนี่ยก็ตามหรือว่าถึงแม้ว่าจะถูกทุกข์เข้ามาทับถมมันทุกแสนสาหาัสแต่ว่าบรรดาขึ้นชื่อว่าเป็นบัณฑิต เขาก็ไม่สลัดธรรมะคือความดีเพราะเขายังรักเพราะเพราะเหตุแห่งความรักรู้เหตุเพราะความชังคือเป็นว่าบัณฑิตเนี่ยจะไม่ยอมทำลายความดีของตนที่คนนั้นจะมาเป็นสติวและเป็นมิตรตามเขาจะทรงทำความดีไว้เป็นปกติน่ดูห,หลานฟังอาจจะไม่เข้าใจนะ วความบัณฑิตนี่จะไม่ยอมทำความชั่วในเหตุทุกๆกรณีแะ่ยังไงก็ตามถึงแม้ว่าจะได้เปรียบจะเสียเปรียบอะไรก็ตามเขาจะไม่ยอมจะทรงความดีไว้ยิ่งกว่าเกลือรักษาความเข็มเกลือได้มันรักษาความเข็มได้ก็จริงแต่ถ้าเอาเขาไปขลก็กอ้ของที่มีรสเปรี้ยวมากๆ ความเกลมมันก็หายไปเหมือนกันถ้าความปรืยมมันมัน,ม,นมันกรอบเสียแต่ว่าขึ้นชื่อว่าบัณฑิตแล้วจะไม่ยอมละทิ้งความดีถึงแม้ว่าตัวนี้จะตายก็ตามจะยอมทรงความดีเับาไว้ธรรมะนี่ก็เื่อความดีเมื่อพระเจ้าวิเทราชท,ทนทรงทดลองแล้วข้อหนึ่งก็ทดลองต่อไปทรงตรว่าคนที่เคยยากเข็น คนจนนะต่อมาได้รับทรัพย์สมบัติสมบูรณ์ก็มีโอกาสที่จัดจะตัดไมตรีจากผู้มีโอการและคุณได้ไม่ใช่หรอนี่หมายความว่าเจ้ายาจกเจ้าอจอกนะมันจนแสนจะจนแต่ว่าพอเขาให้เข้าเกิดความร่ำรวยก็เลยอากตันโยไม่รู้คุณคนตัดไมตรีคือความปริมิตคิดทุจริตหักหลัง โอ้เวลานี้มีเยอะเวลานี้หาวม่ยากเอ้คนคิดทุะริคิดหากหลังเนะี่ยมีบางคนหลวงปู่จะเล่าให้ฟังบางคนพอได้ดิบก็ดีก็มาเกิดความอาฆาตโกรธใครมาแต่ข้างไหลข้างไหนก็ตามเทียทําลายล่างเ้ว่อหน้าที่ตนมีแต่ว่าความอปรีรองคนประเภทนี้ไม่ชาติตัวเองก็พัง พังและก็ไว้นั่งจ๋องอปายขายขี้หน้าเนี่อคนระยำแบบนี้มันมีอยู่แต่ถ้าว่าพระราชาจนถามว่าคน่ะที่เคยยากยากจนเข็นใจมาแล้วในเมื่อได้รับการสนับสนุนให้ร่ำรวยแล้วกลับในระคุณคนที่มีคนมีไม่ใช่เลยเพราะสรงกราทผลว่าบุคคล ท่านตอบว่าบุคคลที่นั่งหรือว่าที่นอนที่เงาของต้นไม้ก็ไม่ควรจะหักกิ่งต้นไม้นั้นเพราะว่าเพราะผู้ที่หักกิ่งต้นไม้ชื่อว่าเป็นคนทํร้ายมิตรเป็นคนชั่วมีหมายความถ้าเรามีความสุขเพราะใขรเราก็อยากเป็นคนอักตันยูทำลายเขาเพราะเรามีความสุขเพราะเขา เหมือนกับคนที่นั่งอยู่คนต้นไม้ถ้าไปหักกิ่งต้นไม้เข้าเราได้สายร่มมาสัยเงาจากต้นไม้มันทำลายกิ่งทำลายใบในสุดกิ่งไม่มีใบไม่มีแล้วก็นั่งตากแดดนั่งตากแดดตากลมตากฝนเหมือนกับคนที่รับความอุปการะจากใครแล้วก็จงอยาดทำลายคนนั้นนั่นเองให้กล่าวต่อไปว่านรชน ได้ความรู้เล็กน้อยจากคนใดหรือว่าคนใดแก้ความสงสัยให้สิ้นไปคนนั้นเป็นสมัยเกาะอันเป็นที่พึ่งของของนรชนจึงไม่ทัวไม่ควรทำไมตรีกิตให้เสียไปจากท่านหมายความว่าถ้าเราเรียนวิชาความรู้จากใครนะอย่างลูกหลานที่รักเกิดมาแล้วได้ความรู้จากมีดามันดาเป็นอันดับแรก ได้รับความรู้จากพี่แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงอย่าลืมว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคนอย่าทำตนเป็นผู้ในรคุณที่เรียนวิชาวความรู้มาแล้วหาว่าครูนะ่ยเป็นท่าของรัฐบาลมั่งเป็นท่ารับใช้รัฐบาลแต่ความจริงเขาไม่ไน้นในกว่าไอ้ความรู้ที่เขาได้เขาได้มันจากครู ที่ครูมาสอนถ้าไม่มีค่าจ้างครูก็อดตายที่ท่าตั้งหน้าต่างาตา,งตางมาเป็นครูก็ก็หวังการส่งข้ออนุเคราะห์ถ้าปีไหนรูกศิษย์สอบตกมากครูก็หน้าเสียถ้ารูกศิษย์สอบได้ครูก็สบายใจถ้าได้ที่หนึ่งทั้งโลกแต่ว่าทั้งประเทศครูจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดีไม่ดีครูเสียก่าตัางเรียเองโดย ที่หิงความเมตตาปราณีของครูฉะนั้นคนที่รับความรูมรม้มาจากใครก็ตามแม,ม,ม้ได้ความรู้เล็กน้อยก็จงอยาประมาทท่านญาติจากท่านคือหมายความให้ความกตัญญูรู้คุณว่าเราได้ความรู้มานี้ที่รับความฉลาดนี้เพราะท่านเป็นสํนสนาคัญโมโหสดได้ถวายพระโอวาทต,ต่อไปน่เอาแล้วสิ ว่าบุคคลผู้ครองเรือนแต่ว่ามีความเกียดคร้างขี้เกียจคนที่มีบุคคลคนที่หมายว่าคนครองเรือนหมายมาที่ว่าคนที่มีบ้านมีผัวมีเมียแต่ว่ามีความขี้เกียจก็ไม่ดีนักบวชไม่สํารวมก็ไม่ดีราชาขาดความพิจารณาก็ไม่ดี พระราชาที่บด,ดีทรงินียทรงพินิจรอบคอบเสียก่อนแล้วจึงทรงประกอบราชกิจหากขาดการพินิจก่อนไม่ควรประกอบราชกิจคำ่าประกอบราชกิจานความจะเป็นพระราชาจะทํำอะไรต้องใคร่ครวญก่อนจริงก็ทกํากิจนั้นไป ถ้ายังคิดไม่ออกไม่ทันจะคิดตึกอวก็ปล่อยพลงเพลงพลงเพลงไปนี้ไม่ใช่วิสัยของพระราชาคนเป็นพระราชานี่เป็นยากไม่ใช่อยู่ๆก็อ้าวอยากจะให้สัมภาษณ์แต่ซื้อพิงก็ว่ากันไปมึงด่ากูาก,ดกูด่ามึงดีไม่ดีทําบ้านมองนี่เกือบจะชิบหายมันไหลไปทั้งประเทศแต่ไปออกนอกเขตแม่ให้สัมภาษณ์แ้วโห้ฉันนี่หนึ่งในตองโอ ฉันนี่เด่นประเทศชาติอยู่แล้วพ่าฉันไปที่ไหนได้คนทัาประเทศจะพาตะบันไลไปตามๆกันโน่นไปดูที่แก่งบ้านตะบนบ้านแก่งหางแมวจังหงอองวัดจันทบุรีนั่นไปดูคนเข้าป่าเข้าดงไบไม,มากถายและไมตกงานทาแว่าทำงานงาน,งานมันดิ้นเนที่นี่ตกไม่ใช่ลรอกเขาฝรั่งกลับไปหมดแล้วไม่มีงานจะทำ ที่ดินงก็ไม่มีจะกินไม่มีจะทาไม่มีจะกินจะใช้เ,เชข้าในป่าหราหาือเข้าไปในป่าสงวนอ้าวระไรการเขาก็ไล่ถ้าบอกว่านี่ป่าสงวนก็ทนทูกซียอมตายกันมีที่คนไร้สองไร่แต่ลูกตาแตงกอบบางคนมีลูกถึงเจ็ดใบคนเข้าไปดูพระนุ่งพระหม่มก็ไม่มีสงศาลน,นุ่งปูย่องเข้าไปเท่านั้นต้องไปซื้อข้าว แจกเขายี่สิบเวรียนเรือสองพันถังนล้วก็ส่งเสื้อผ้าที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเนี่ยบิดาบรรดาของลูกหลานทั้งหลายส่งไปให้ก็ไปให้สงสารแกแต่ว่าหลวงปู่ก็ได้ให้เล็กๆน้อยๆเท่าน,นั้นแหละมันไม่มากข้าวสองพันถังแต่คนพันคนลูกหลานที่รักคนเราสองถังเข้าวเปลือกที่มันไม่ได้เท่าไร การไปเขงปลูกแาวนั้นก็ไม่ไดเอาเงินไปเงินนุ่งปูกไม่มีคนที่เขาไปด้วยก็ต่างคนช่วยกันออกแมงก็รู้สึกขอบคุณท่านอันนี้เรามาพูดกันนะว่าคนที่จะเป็นใหญ่เป็นโตนั้นมันต้องรู้ภาระนาทีคือคนที่ปกครองบ้านเดินถ้าเป็นคนที่เกียจก็ไม่ดีลรงหลานจำไว้นะ มีบ้านมีเดือนมีสามีพัญญาต้องขยันอยันไม่งั้นไม่ขอกินแต่นักบวชที่ไม่สารวมคำว่าไม่สารวมคําว่าสารวม,มหมายการระวงังระวังว่าเรามีวินัยที่จะต้องปฏิบัติอะไรบ้างคือระบินัยเข้าไปวรเบียดที่ต้องปฏิบัติมีธรรมะส่วนใดที่ต้องเพึงทํา นักบวชจริงๆเขามีการปฏิบัติทสามอย่างคาดไม่ได้คือหนึ่งศีลสิกขาศึกษาศีลปฏิสัสิลในครอบ้วนสองจิตสิกขาทำจิตตนให้ได้ฌานสมาบัติสามปัญญาสิกขาทำจิตใจกต็ตวน่าสะอาดหมดจดจากกิเลสเ่อหาว่าทําได้ดังส,สามอย่างนี้ชื่อว่าบัณฑิตนักนักบวชคนนัน้นเป็นผู้สํารวมและก็ง,งาม ถ้าสินบกพร่องสมาธิไม่ดีไปรี้ปัสนาคือปัญญาไม่แจ่มใสยังมีกิเลสยังชอบสวยชอบรวยชอบโกรธชอบหลงอย่างนี้มันเขาไม่เลียกนักบวชเขาเรียกนักเบียดคือบวชเขามาเบียดเบียนชาวบ้านหลอกชาวบ้านเขาหากินดีไม่ดีก็ไรมันทั้งปีทั้งชาติ แล้วบินระบาดวนไปวนมาเครื really skincare, ่อเครื่อและเวียนเทียนบินระบาดแล้วไม่ได้มาขายเนี่ยตามแถวประตูน้ำไม่ยังไงเขาเล่ากันนะท่าปากของตลาดเนี่ยเขาเล่าให้ลุ่มปูฟังลุ่มปูไม่เห็นนะถ้าจริงทำนั้นก็น่าสลดใจแล้วเรื่องบอกว่าพระราชกาจการพิจารณาก็ไม่ดีเหมือนกันชี่ว่าพระราชาดิพดีพระราชาผู้เป็นใหญ่ จะต้องพิจารณาเสียก่อนเล้กจึงกระทำว่าขายการพิจารณาก่อนกระทำก็ไม่สมก็ไม่สมคนแต่ในฐานะที่ตนเป็นพระราชาท่านว่าต่อประอิสริยยศบริวารยศเกียรติยศย่อมปรากฏแด่พระราชาผู้ทรงพิจารณาก่อนแล้วจึงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ พระราชกิจไมก็กิดที่พระราชสงฆรทำเองขันมโหสถกราบทุนจบพระราชาก็ทรงสมนัดสมนัดนี่ก็ดีใจปรีดาประโมทอย่างยิ่งเมื่อจะให้มโหสถแก้ปัญหาที่เทวดาถามพระองค์จึงได้ทรงให้มโหสถนั่งในที่สูงเห็นไหม จะไม่รู้หลังที่แล้วจะเรียนอะไรกับใครเนี่ยต้องให้ครูก็นั่งที่สูงคนที่เป็นครูนั่งที่ต่ำไม่ได้คนที่ไม่เคารพในครูบาอาจารย์ไม่มีดีเมื่อในเมื่อพระองค์ให้มโหสดั่งที่สูงแล้วส่นอง์ประทับนั่งในที่ต่ำกว่าเ็นการถามว่าข้อบัณฑิตเทวดาที่สิงสถิตอยตู่ที่เสวกชัดได้ตั้งปัญหาถามสี่ข้อ พ่อหมดปัญญาที่จะแก้ไขเพราะโตัวเองนะครับพ่อนะพ่อเนี่ยหมดปัญญาที่จะแก้ไขไม่สามารถจะแก้ไขได้ขอพอ่อให้บัณฑิตเจ้งสี่มาแ,ก,ก,แก,มาาก้เร,เรา,าแก้ไม่ได้เทวดาได้คาดถดไว้หนักเหลือเกินว่าถ้าหากแก้ไม่ได้พ่อก็เห็นอยู่แต่ลูกคนเดียวท่านแหละ อยู่แต่ลูกคนเดียวที่จะสามารถปลดปลื้งความทุกข์ของพ่อให้หมดไปได้ในครั้งนี้ถ้าพ่อไม่กรุณาพ่อแล้วก็ถ้าลูกไม่กรุณาพ่อพ่อก็แย่เต็มทีนี้เฮียตายแน่พระราชาเสียงเบาตอนนี้เสียงเบาเคืกคักไม่ไหวท่านมโมโหสดท่านก็ไม่ลืมตัวได้กราบทูนว่าขอเดชะ ข้าพระองค์ทรงโปรดถามปัญหาตถามปัญหาในสี่ขอ้อมาเถิดเลยเจ้าค่ะพระเจ้าวิเทราชจึงตัดแต่เทวปัญหาคือปัญหาเทวดาว่าข้อที่หนึ่งเนื้อความของปัญหานั้นก็ปรากฏกับมโหสถด้ยเช่นดวงจันทร์และปรากฏในวันเห็นในท้องฟ้าเช่นนั้นโมโหสถจึงกราบทูลปัญหาข้อที่หนึ่งว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ คนที่พยายามทั้งถีบทั้งโขนทั้งตีเขาเนี่ยแล้วก็คนแล้วคนที่ถูกทุกถูกตีไม่โกรธก็มีความรักก็ได้กระทารกที่นอนบนตักมันดาแล้วก็ทุบตีถีบมันดาด้วยความรา่าเริงนีวก็ยินดีบางครั้งก็ถอนผมมันดาเล่นบางครั้งก็ตบปากตบคอบันดา แต่มันดากับรักใครในความไม่เดียงสาของทารกสวมกอดโจกด้วยความชื่นใจทารกนั้นยมเป็นที่รักของมันดาก็รวมทั้งบิดาด้วย,ยนีหมายความว่าคนที่นั่งอยู่ถูกตีทักทุกเขาบางตีก็บบางคนถูกทุบตีกับเป็นที่รัก นี่ต่อไปท่านบอกเทวดาเมื่อขณะที่มโหสถแก้ปัญหาเทวดาก็นั่งฟังเมื่อฟังจากนั้นแล้วก็เผยกำพูชัดออกมาแสดงกายให้ปรากฏนี่ก็ร้องสาธุการว่าโอหนอพ่อบัณฑิตท่านแก้ปัญหานี่ถูกต้องดีมากแล้วก็บูชาโมโหสดในดอกไม้หอมซึ่งล้นแต่เป็นของทิพย แล้วก็หายไปแล้วกันราชาถ้าัดถามปัญหาก็เทวดาข้อที่สองต่อไปนี่ขอสรุปนะโอ้โสดก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าบิดามันดาผู้สั่งลูกอายุประมาณเจ็ดแขวบให้ไปนาหรือว่าไปตลาดลูกกับพูดว่าต้องให้ขนมนนกินก่อนโตจริงจะไป ให้บิดามันดาขนมลูกกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลูกก็ไม่ยอมไปไปเล่นสีกับเพื่อนเมื่อบังคับหนักเข้าลูกก็เถียงว่าที่พ่อแม่อยู่กับบ้านใจ้หนูไปตากแดดบิดามันดาได้ยินลูกเถียงนั้นนั้นก็โกรธท้าว่าลูกหลอกกินขนมแล้วก็ไม่ไม่ไปตามคําสั่งความหมายได้ก็หลายปี ลูกเห็นดังนั้นจึงได้วี่งหนีพ่อแม่ก็วิ่งไลเมื่อไล่ไม่ทันจิงโกรด่าว่าต่างๆแล้วก็แช่งให้ลูกตายเพราะถูกสัตว์ร้ายทำร้ายบ้างบอกเอา้เอาไปมึงไปคอยงูกัดเห้ตายใ้คนในคนบ้าทำร้ายการด่าว่าชักแช่งแช่งชัก,ชก,ชกหักกระโดกของพ่อแม่ที่มีแต่ลูก ก็เป็นแต่เพียงปากเท่านั้นแต่ใจจริงๆไม่ปรารถนาให้ลูกเป็นไปตามนั้นขันลกนูกหนีก็เสด็จเสงไปแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านไปอยู่ที่อื่นไม่ช้าพ่อแม่ก็คิดติดตามคอยมองดูต้นทางว่าเมื่อไรลกูลกจะลูกหลนเมื่อไรหนอลกนูกจงะกลับมานึกว่าโอ้โลูกที่ลักมาเลยจะกลับมาบ้านทักที เมื่อเป็นลูกกลับมาก็เที่ยวหาจนพบคั้นพบแล้วก็สวมกอดผู้จาปลอบโยนด้วยคำอ่อนหวานแล้วก็พาลูกกลับบ้านดังนั้นบททีธธ่ถูกด่าชื่อว่าเป็นทีรักเของมิดามันดาไปเดีายวค่ะใจความเรื่องนี้ลูกหลานฟังนะเข้าใจดีนะว่าพ่อแม่ที่เขาด่าเราตีเรานะ้ะด้วยความหมังดี ถ้าจะย้อนถามหลวงปู่วังดีด่าทำไมทีทำไมเพราะพ่อแม่เกรงว่าเราจะั่วเกรงว่าเราจะลาบากเกรงว่าเราจะเป็นคนไม่ดีท่านสั่งสอนแนะนําดีๆถ้าเรายัางดื้อก็จําจเป็นจะต้องตีแต่ว่าต้องดุต้องด่าเพื่อจดจํทจะได้สะเทือนใจว่าการทําอย่างนี้มันมีโทษไม่ทาต่อไป แต่ความจริงการที่บิดามันดา,าดา่าว่าแลเธอเขียนตีนั้นก็ปรารถนาให้เราเองมีความสุขนั่นเองเมืมะมะ่อมโหสถกล่าวแก้ปัญหาเทวดาได้ฟังก็ออกมาอีกแทนแดงตัวครั้งหนึ่งก็ใส,ส่สาธุการสาธุสาธุสาธุนั่นแปลว่าดีแล้วดีแล้วดีแล้วพอม,ะมะโหสถแก้ถูกแมมแก้เก่งจริงจริงผมลู้จํานั้นตหลานทิรัก ราชาตัถามาหปัญหาของเทวดาข้อที่สามว่าข่าแต่โรคนี่ไงถ้ามองโหสกก็มุกตัถาข้อที่สามโอโหรสกก็แก่้ว่าข่าแต่โรคปัญญาสามีมาอยู่ในที่ลับก็แสดงความรักสังลักษมเห็นไหมล่ะก็อยู่หน้าเป็นหน้าคนที่เขาทากระตมเตียมทำท่าไม่อะไรเสียไม่อะไรต่อก <m ire> <oko> ัน รันอยู่ในที่รับก็กแสดงความรับเสี่ยงกันในการตามมิสัยของชาวโลกพูจาหยอกเย้าวเราะก,กันฝ่ายหนึ่งเป็นอะไรเป็นหายฝ่ายหนึ่งว่าฝ่ายหนึ่งทําเป็นหาอีฝ่ายหนึ่งว่าไม่มีความไม่มีความรักจริงโตเถียงกันตามภาษาคนรัก ดังนั้นพัญญาและสามีจึงชื่ว่าเป็นที่รักสิ่งกันเลยกันหมายคว่าคนอยู่ที่รับหลังชาวบ้านโขดจาเลาะและทะเลาะกันบ้างตีกันบ้างทุกข์กันบ้างยิกันบ้างควงกันบ้างแต่ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างเป็นที่รักสิ่งกันรลกันเทวดาก็ถามแบบนั้นอ๋อสวดบอกคนประเภทนี้ก็ได้สามีพัญญาที่เขารักกันเอง เป็นธรรมดารักกันก็ยอกันบ้างล้อกันบ้างทุกกันบ้างตีกันบ้างยีกันบ้างควงกันบ้างที่พูดไม่ได้เรื่องเป็นเราเทวดาพอฟังคําตอบเจ้าก็โผล่หน้ามาอีกแล้วชมว่าดีแน่ดีแน่อีกแล้วราชายังามปัญหาข้อดีสี่ต่อไปโมโหสบกาบทนแกว่าข่าแต่สมุติเย์นั่งไวหน่อยนะเวลาได้สองนาที ปัญหานี้เทวดากล่าวไมยที่สมณะดาีพรามเพราะสมณะได้ชีพรามที่ว่าเป็นผู้นำข้าวน้ำผ้าและเสียนาสนะไปจากผู้มีสถาถวายเขาถามว่าคนที่นำเอาข้าวเอาน้ำเอาผ้าไปแต่คนทูกถูก,ถกคนที่ถูกนำผู้นั้นนำไปเจ้าของผ้าของข้าวของเสนาสนะกลับชอบใจ โอ้สดกับว่าโหสดตอบว่าข้อนี้ได้กรับพวกพระในสมณะและชีพรามเป็นผู้นําข้าวน้ําผ้าและเสนาสนะไปจากผู้มีศรัทธาถวายผู้มีศรัทธาเริ่มใส่ยินดีต่อสมณะและพรา์นั้นดังนั้นสมณะและพรหมีชื่อว่าเป็นที่รักของเจ้าของข้าวเจ้าของน้ําเป็นต้น ที่ตอนนี้น้ำปูคุ้นวายนิดเกรงว่าปัญหาข้อที่สี่มันจะไม่ทันเวลาเทวดาวมีความเลื่อมใสต่ว่หหสดแอบฟังฟังแล้วก็ชอบใจแล้วก็โผล่นางร้องสาธุสาธุดีแล้วจา่านีแล้วจา่าเป็นการ,รเคารพที่สี่และก็ทั์พระอบ เป็นบริแก้วจิตรการมันมรวยแสนด้วยสิแก้วจิตร,รก,การโลกหลานที่รักเป็นของมีค่ามากยิ่งกว่าเพชรมากมาตกลงแทบเท้าของมโหสถซักจะมาโยนเนะี่ยอเป็นเครื่องเป็นการบูชาความดีของมโหสถพระราชาทรงเริ่มใสได้พระราชทานตำแหน่ง มหาเศรษฐีแกามโหสถโอโหตั้งแต่นั้นมามโหสถก็ปรากฏว่ามีเกียรติยศยิ่งใหญ่มีความร่เรืองยิ่งกว่ามดิตังสีเอาละลูกหลานที่รักต่อจานนี้ไปจะพูดไปก็มันได้แล้วเวลามันหมดสิแล้วที่ลูกหลานทั้งหลายอายุติเวเพียงเท่านี้นะต่อไปจะได้ดูเจ้าเท่าสารพัดพิทังสีแสดงความทรยศอดสู สร้างตนเป็นศัตรูกับประเทศชาติไอ้เท่าจังไรใจโอมบาทแตะเพนนี้ขอมันดาลูกหลานที่รักทุกคนจงอย่าจำวิธีการเข้าม,มามันไปปฏิบัติแต่ว่าจงจำไม่เพล,นพพาาลินละนะอย่าจำเพื่อปฏิบัติอัลรรดาท่พรทธบริษัทลูกหลานทุกคน เวลานี้ก็หมดเวลาแล้วหลวงปู่ลาก่อนข้อความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนนมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีกระลูกหลานที่รับธรรมดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนสวัสดี